สวัสดีครับผมเคนโดพจนสุนทรพิธีกรผู้ประกาศข่าวและนักจัดรายการวิทยุครับ ผมอยู่ในวงการมากว่า 20 ปี ไม่เคยมั่นใจขนาดนี้มาก่อน เพราะว่า WAG คือ นี่เลยครับคือ WAG สถาบันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด Worldwide Advertising Group ที่จะนำคนไทยไปสู่ยุคคนไทย 4.0 ได้อย่างแท้จริง WAG เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนิยามใหม่ที่มองธุรกิจมากกว่าธุรกิจ โดยการใช้มีเดียออนไลน์ที่สามารถทำให้คุณได้เปรียบกับการทำธุรกิจในปัจจุบัน
ก็ปัจจุบันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะทำงานที่นี่นะคะมา 2 ปีกว่าแล้วนะคะที่เราสองคนมีได้นะคะหลากหลายแสนบาทต่อเดือนนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะได้ซื้อรถในฝันนะคะที่เป็นรถในฝันจริงๆนะคะคือเป็น Benz CLA 200 นะคะแล้วก็ฝากถึงคนที่สนใจทำงานตรงนี้นะคะเรานะคะทั้งสองคนก็พร้อมที่จะเป็นโค้ชนะคะที่จะเป็นคนที่สอนงานออนไลน์ให้ทุกคนตรงนี้เลยค่ะ
จริงๆแล้วตัวเราเองเป็นคนที่ไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องอินเทอร์เน็ตเลยอะค่ะแต่ว่าที่เนี่ยค่ะสอนงานให้กับเราอะค่ะจนเราอะค่ะมาถึงจุดๆนี้ได้จนเรามีรายได้แบบนี้ได้อะค่ะ
วันนี้ตัวเมย์เองอะค่ะมีความ โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะในธุรกิจนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยรายได้ที่เมย์ได้ค่ะ สามารถทำให้ตัวเราเองอะค่ะไปเลี้ยงหรือว่าดูแลครอบครัวได้นะคะแล้วก็ได้รถยนต์1คันค่ะ BM Series 3นะคะจากงานตรงนี้ค่ะ
ก็ที่เนี่ยค่ะอย่างแรกเลยอะค่ะก็ให้เราอะค่ะได้ไลฟ์สไตล์นะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
นอกจากเรื่องตัวเงินนะคะ สิ่งที่จูนได้รับก็คือโอกาสค่ะที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เพิ่งเรียนจบสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้
WAG กับโปรเจกต์ WAG 4.0 นั่นก็คือการทำให้คนไทยเป็นคนไทย 4.0 ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่อยากให้คนไทยสร้างงานสร้างรายได้ด้วยนวัตกรรมนำพาไปสู่การทำงานที่น้อยลง แต่ได้ผลผลิตและรายได้มากยิ่งขึ้น
ไทยแลนด์ 4.0 นั้นจะเป็นทิศทางการพัฒนาประเทศ บนพื้นฐานของความคิดสร้างสรรค์ บวกนวัตกรรม และเทคโนโลยี ให้เกิดความสมดุลกับทางสังคมและสิ่งแวดล้อม
ทุกท่านครับ คุณใช้สมาร์ทโฟนทำอะไรบ้าง แชทกับเพื่อน ดูหนัง ฟังเพลง แต่คุณเคยรู้หรือไม่ว่าสมาร์ทโฟนสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้ WAG กับโปรเจกต์ WAG 4.0 เราจะทำให้สมาร์ทโฟนของคุณสามารถทำธุรกิจสร้างรายได้ที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา เราใช้วิธีการเรียนรู้จริงและปฏิบัติจริง เพราะเรามีอาณาจักรดิจิทัลเป็นของตัวเอง และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีนวัตกรรมการพัฒนาในระดับสากล โดยมีโค้ชออนไลน์ที่มีประสบการณ์ และทีมงานมากกว่า 1,500 คน จึงมั่นใจว่าถ้าคุณมาเริ่มต้นกับเรา โค้ชของเราจะดูแลคุณจนกว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ได้ด้วยตัวของคุณเอง และเรายังมีระบบ OBM ที่ทำให้คุณทำธุรกิจออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบัน WAG เติบโตมีออฟฟิศกว่า 5,800 ตารางเมตรในการทำธุรกิจออนไลน์ ใจกลางย่านเศรษฐกิจที่แพงที่สุด ย่านสาทร ตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารและผู้ก่อตั้งสถาบันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด Worldwide Advertising Group หรือว่า WAG ครับ คุณก๊อฟวงศกร วงโชติปิ่นทองครับ
ครับผมวันนี้นะครับผมก๊อฟวงศกรวงศ์โชติปิ่นทองนะครับรู้สึกนะครับยินดีมากๆเลยนะครับที่ WAG Group นะครับได้มีโอกาสนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของนโยบายในรัฐบาลปัจจุบันตอนนี้นะครับก็คือว่าเป็นนโยบาย 4.0 นะครับแล้วก็เราเองนะครับได้มีโอกาสทำให้มีคนนะครับในอาชีพนะครับที่ได้ค้าขายนะครับกับธุรกิจที่เรียกว่าการค้าขายออนไลน์ประมาณ 50,000 คนในประเทศแล้วนะครับแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มั่นใจมากๆครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตนะครับตัวเราเองนะครับอยากจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องการใช้ออนไลน์นะครับในการค้าขายตรงนี้นะครับตัวเราเองก็ยินดีมากๆที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะให้ WAG Group นะครับเป็นคนได้สอนกับทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับ
พร้อมแล้วรออะไรครับ WAG เราพร้อมที่จะมอบโอกาสการสร้างธุรกิจแบบ Smart Life ให้กับคุณ ให้คุณมีชีวิตที่มีสีสันและ smart มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณมั่นใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุณจะรออะไรครับ WAG สนับสนุนทุกการให้โอกาส